ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่รักธรรมชาติรักการเกษตรทุกคนทุกท่านครับ วันนี้จะมาทำการ ลงเชื้อเห็ดให้ต้นยางนาแล้วครับ ลงแบบสดเลยครับไม่ต้องอะไรครับ มีเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดดิน จะใส่ลงไปเลยครับสามสามอย่างเลยครับ นี่ผมใส่ไปหมดแล้วครับเนี่ย ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปหมดแล้วลงแบบง่ายๆครับดูครับดิน ดินแห้งครับ ฝั่งนี้ใส่ เห็ดดินเข้าไปครับ ฟางที่กบไว้ ฝั่งนี้ เอาเห็ดขมลงไปครับ ฝั่งนี้ใส่เห็ดผึ้งหวานเข้าไป แถมอีกหน่อยครับมีเห็ดละโงก ดอกเดียว ใส่ต้นละหน่อยครับ เราไม่ต้องเป็นอะไรมาก <coughs> ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวฝนเขาก็ตกอยู่ครับบรรยากาศมันฝนจะตกอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับต้นยางนาเรา อายุหนึ่งปีแล้วครับนะแต่ว่า ดินเราเป็นดินโคกครับ จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เกษตรผสมผสานครับนี่ครับ มี ต้นตะเกียวป่าอยู่ครับ แล้วเราจะใส่ขึ้นไปข้างบนให้ดูกันสักสองต้นครับ นี่ครับต้นนี้ได้ดอกใหญ่เลยครับโอ้โห เอาไปคนเดียวเลย เห็ด ผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งตับม้าครับ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานฮะ อันนี้จะเป็นเห็ดดิน เอาเห็ดละโงกหน่อยนึงฮะ เห็ดละโงก ครับ เรียบร้อยครับ ใส่ไป ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วเราใส่ไปเรื่อย ใส่ทุกปีเราได้เชื้อเราได้เห็ดมาแล้วก็มาใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ ครับแบบนี้ใส่ แล้วก็ขูดดินหน่อยนึงฮะ ใส่ลงไปเลยครับ ฟางกบๆไว้ เห็ดละโงกใส่ไปเห็ด เห็ดผึ้งขมครับหรือผึ้งตับม้าครับไม่ใช่เห็ดยูคานะครับ แต่ว่าเขาจะเหมือนเหมือนกัน รสชาติสีดอก นี่เห็ดดินครับดอกใหญ่ดอกสวยเลยครับ ใส่บริเวณทรงพุ่มนะครับ ปีที่แล้วเราก็ใส่ไปนะครับ เอาเห็ดผึ้งหวานอีกดอกนึงครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปใส่ ให้เสร็จครับต่อให้เสร็จเหลืออยู่หน่อยนึงครับสักพอดีแล้วครับ สองต้น ครับก็เอากันแค่นี้ครับให้ดูบรรยากาศเช้าๆสบายๆ